มาใครรู้จักยามิชิไบบ้างครับ ยามิชิไบเป็นแอนิเมชันเล่าเรื่องผีของญี่ปุ่นแล้วกัน ถ้าจำไม่ผิดใน Netflix ก็มีใน YouTube ก็มียามิชิไบ ซึ่งยามิชิไบอ่ะมันจะมีธีมการเปิดเรื่องด้วยคุณลุงคนหนึ่งที่จะมาเคาะปอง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 แล้วก็บอกให้เรามาดูละครแผ่นภาพ มันจะเป็นประมาณนี้ ไอ้ละครแผ่นภาพยามิชิไบเนี่ยจริงๆมันมาจากรากศัพท์คำว่าคามิชิไบ ซึ่งคามิชิไบเนี่ยมันคืออาชีพที่สมัยก่อนฮิตมาก สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย สื่อบันเทิงของญี่ปุ่นอ่ะมันยังไม่ได้มีเยอะเหมือนทุกวันนี้ ความสนุกของเด็กๆยุคนั้นอ่ะมันคือการฟังนิทาน ฟังละคร ฟังเรื่องผีเรื่องสยองขวัญจากอาชีพที่เรียกว่าคามิชิไบ เรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณตาละกันของตัวผู้เล่า มันเกิดขึ้นในสมัยที่คุณตายังเป็นเด็ก โดยเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าคุณลุงคามิชิไบ ย้อนกลับไปสมัยที่คุณตายังเป็นเด็ก ในสวนสาธารณะใกล้ๆกับโรงเรียนของคุณตาเนี่ย มันจะมีคุณลุงคามิชิไบมาอยู่บ่อยๆ อย่างที่บอกเนาะว่าคุณลุงคามิชิไบหรืออาชีพคามิชิไบเนี่ย มันคืออาชีพที่จะมาเล่าละครภาพ ซึ่งจะเป็นกล่องกล่องแล้วก็เป็นเชิดหุ่นเชิดอะไรเงี้ย แล้วก็จะขายขนมระหว่างที่เด็กกำลังฟังเรื่องเล่า คือจะขายขนมก่อน พอเด็กๆซื้อขนมเสร็จปุ๊บก็จะไปนั่งรอ แล้วคุณลุงก็จะเล่าเรื่องนั้นเรื่องผีเรื่องสยองขวัญเรื่องการ์ตูนเรื่องสนุก เป็นความบันเทิงที่นิยมและดังมากๆของญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งจบลงได้ไม่นาน แต่สมัยเนี้ยมันน้อยจนแบบน้อยใจหายเลย ถ้าจะมีให้เห็นก็คือเป็นอาสาสมัครไปคอยเล่นให้เด็กๆดูตามโรงเรียนอนุบาลมากกว่า แต่แหละในอดีตมันคืออาชีพที่จริงจังมากๆ โดยเฉพาะแถบชนบทอย่างหมู่บ้านที่คุณตาของตัวพวกเราเนี่ยอาศัยอยู่ ชนบทอ่ะมันจะไม่ได้มีสื่อบันเทิงอะไรเยอะแยะมากมาย มันทำให้อาชีพคามิชิไบเนี่ยมันค่อนข้างจะดังแล้วก็เป็นที่ต้องการของเด็กๆมาก แต่คามิชิไบส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่อาชีพที่อยู่ประจำที่ มันจะวนเวียนกันไปเรื่อยๆ เดินทางเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้น เพราะว่ามันอยู่ประจำที่ไม่ได้ เรื่องราวมันมีหมดลงมันมีจบลง ตัวคามิชิไบก็จะแวะเวียนเปลี่ยนหน้ากันมาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งในตอนนั้นเองที่เกิดเรื่องราวทั้งหมดขึ้นเนี่ย มันมีคุณลุงคามิชิไบคนใหม่คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่สวนสาธารณะใกล้โรงเรียนของคุณตา คุณลุงคามิชิไบคนเนี้ยจะมีลักษณะที่แตกต่างจากคามิชิไบคนอื่น คือคุณลุงคนเนี้ยจะใส่จมูกปลอมอันใหญ่ๆเลย อยู่ตรงบริเวณจมูกเหมือนตัวตลก ซึ่งด้วยความที่มันมีลักษณะเด่นแบบเนี้ย นักเรียนทั้งหลายแหล่ก็เลยได้ตั้งฉายาให้คุณลุงคนนี้ว่าคุณลุงจมูกโต มันก็เลยทำให้ตัวคุณลุงกลายเป็นขวัญใจของเด็กๆในเวลาไม่นาน เพราะพอมีฉายาเด็กๆก็จะจำได้ง่ายเนาะ แล้วมันไม่ใช่แค่ด้วยเรื่องฉายาหรือลักษณะจมูกโตของคุณลุง ตัวคุณลุงขายลูกอมถูกกว่าคามิชิไบคนอื่นด้วย คือขายแค่หนึ่งเยน ซึ่งโดยปกติคามิชิไบคนอื่นจะขายลูกอมอยู่ประมาณห้าเยน ซึ่งคุณลุงขายถูกกว่าห้าเท่า แล้วเรื่องราวของคามิชิไบของคุณลุงอ่ะ มันจะไม่ใช่เรื่องผีที่ ดังๆแบบ mass mass ที่ใครก็พอจะเคยได้ยินผ่านหูผ่านตามาบ้างอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นเลยเว้ยของคุณลุงอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่และไม่เคยได้ยินมาก่อนมันทำให้คุณลุงเป็นที่รักและมีเด็กๆติดตามเยอะมากมี เอฟ ซี อ่ะคือไม่ว่าลุงจะมากี่กี่ครั้งอ่ะก็จะมีเด็กมานั่งรอฟังเต็มไปหมดเลยซึ่งวันแรกเลยนะที่คุณลุงคนนี้คุณลุงจมูกโตเนี่ยโผล่มายังที่สวนสาธารณะข้างโรงเรียนมันก็เป็นโชคดีของคุณตากับเพื่อนสนิทเขาที่ชื่อว่าทาเคชิและมิโนรุเนาะที่ดันอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งนั้นพอดีตอนที่คุณลุงจมูกโตโผล่มาครั้งแรกแล้วนอกจากกลุ่มของคุณตาเนี่ยมันก็มีเด็กอีก สองสาม คนที่มาดูคามิชิไบนี้ซึ่งประมาณ ห้า คนเนี่ยมันตกหลุมรักเรื่องเล่าของคุณลุงตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ได้มาดูมันทำให้ทุกคนอะสมัครเป็นแฟนคลับเลยแล้วก็คุยกันประมาณว่าทุกวันเลยถ้าลุงมาเล่าตรงเนี้ยพวกผมก็จะมานะซึ่งตัวคุณลุงอ่ะก็ได้พูดมาประโยคที่ทุกคนรอคอยไว้ว่าคุณลุงอ่ะจะมาเล่าเรื่องตรงเนี้ยทุกวันเลยนะเวลาบ่ายสามโมงตรงและคุณลุงจะอยู่ที่เนี่ยเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ใครมาทุกวันลุงมีของเล่นมาแจกให้ด้วยคุณลุงจมูกโตพูดด้วยน้ำเสียงร่าเริงมันทำให้เด็กๆที่เดิมก็เป็น เอฟ ซี เรื่องเล่าอยู่แล้วแถมขนมก็ถูกอีกแถมถ้ามาทุกวันอ่ะจะมีของเล่นแจกอีกโอ้โหเด็กนี่แทบจะถวายตัวพลีกายที่จะมาดูคุณลุงจมูกโตเว้ยกลายเป็นว่าทุกๆเลิกเรียนเลยนะคุณตาไม่ไปเล่นกับเพื่อนๆหมายถึงว่าไม่ได้มีนัดกันเพื่อจะไปเล่นนะแต่ทุกคนอ่ะมีนัดกันเพื่อจะไปดูคามิชิไบของคุณลุงคนนี้ซึ่งแน่นอนคุณตาก็ไปทุกวันทุกวันทุกวันเว้ยรวมทั้งเพื่อนๆเขาด้วยนะจนกระทั่งเวลาผ่านไปได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็เหมือนวันทั่วๆไปเลยคือตัวคุณตาอยากจะรีบกลับจากโรงเรียนเพื่อไปฟังเรื่องราวของคุณลุงจมูกโตให้ไวที่สุดแต่จังหวะที่คุณตากำลังอยู่ที่ตู้ล็อกเกอร์เพื่อจะเปลี่ยนรองเท้าที่จะไปดูคุณตาไอ้คุณลุงจมูกโตเนี่ยคุณตาเห็นว่ามันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงบริเวณหน้าล็อกเกอร์ตู้รองเท้าเพียงลำพังเว้ยยืนแบบหงอยๆเงียบๆเลยซึ่งพอคุณตามองดีๆก็พบว่าเป็นมิโยะจังมิโยะจังเนี่ยคือรักแรกของคุณตาเป็นแบบสาวน้อยที่คุณตาชอบหลงรักมากๆตัวคุณตาก็เลยเข้าไปทำคะแนนด้วยการถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแบบมีอะไรไหมทำไมถึงมาอยู่คนเดียวตรงนี้ตัวมิโยะจังก็พูดด้วยสีหน้าเศร้าๆเนาะว่าซากิจังกับมินะจังเนี่ยสองคนนี้เป็นเพื่อนของมิโยะจังเนาะสองคนนี้ได้บอกว่าเขาไม่อยากกลับบ้านพร้อมกับมิโยะจังแล้วคือเหมือนจะเลิกเป็นเพื่อนกันจะไม่ยอมเดินกลับบ้านด้วยกันตัวคุณตาก็แบบอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะแต่ก็พอจะเข้าใจได้เพราะว่าตัวมิโยะจังเนี่ยเป็นเด็กที่ย้ายมาจากโตเกียวเมื่อช่วงประมาณต้นปีหรือประมาณครึ่งปีก่อน หก ห้า หกเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยตัวของมิโยะจังมันยังคงมีกลิ่นอายของ คนโตเกียวเนาะคนเมืองอะไรอย่างนี้แล้วด้วยความที่มันเป็นคนเมืองอ่ะผิวพรรณใบหน้ามันก็จะสวยงามเปล่งปลั่งกว่าเด็กบ้านนอกเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความเป็นคนในเมืองมันก็จะเขินมันก็จะขี้อายมันก็จะแบบทำตัวให้เป็นคนแกล้งอ่ะเออมันก็จะแบบนั่นแหละก็เลยเป็นเป้าของการโดนแกล้งเว้ยแล้วก็คอยโดนเพื่อนล้อบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นเรื่องผิวพรรณเรื่องอะไรเงี้ยจนสุดท้ายอ่ะตัวของอ่าลืมชื่อเพื่อนของมิโยจังที่ไม่ยอมกลับบ้านด้วยก็เลยเหมือนเลิกคบเพราะว่าถ้าอยู่กับมิโยจังก็จะตกเป็นเป้าในการโดนแกล้งไปด้วยซึ่งตัวคุณตาพอรู้เรื่องทั้งหมดก็สงสารเนาะแล้วบวกกับเป็นรักแรกด้วยอ่ะก็ต้องชิงทำคะแนนอ่ะก็เลยเผลอพูดออกไปว่างั้นกลับบ้านด้วยกันไหมล่ะซึ่งตัวของมิโยจังก็แบบหุยได้หรอตัวคุณตาเห็นว่าสบช่องก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาอ่ะจะไปดูคุณลุงคามิชิไบที่ชอบมาเล่าอยู่ที่สวนสาธารณะใกล้โรงเรียนเนี่ยไปด้วยกันไหมล่ะก็อ้าวจะพาสาวไปด้วยก็ยิ้มเลยดิ ซึ่งตัวมิโยจังก็ยิ้มเลยดีใจเลยมีคนยอมชวนไปเล่นด้วยแล้วอ่ะก็บอกจริงเหรอไปด้วยได้เหรอตัวคุณตาก็บอกได้สิได้สิแล้วคุณตาก็เลยพามิโยจังไปสวนสาธารณะด้วยกันเพื่อดูคุณลุงคามิชิไบหรือคุณลุงจมูกโตนั่นแหละซึ่งณวันนั้นอ่ะมันเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงของฤดูร้อนมันก็เลยค่อนข้างจะร้อนนะแต่ขนาดร้อนแบบนั้นอ่ะก็ยังมีเด็กๆมารวมตัวกันแบบสิบกว่าคนอ่ะไม่ใช่เพียงแค่คุณตากับมิโยจังมันมีเด็กรอบๆอ่ะมาดูกันเต็มไปหมดเลยซึ่งในหมู่เด็กที่มานั่งรออยู่แล้วอ่ะมันก็มีไอทาเคชิกับมิโนรุที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณตาอยู่ด้วยพอทาเคชิกับมิโนรุอ่ะหันมาเห็นว่าคุณตาพาสาวมาด้วยหรือก็คือมิโยจังเนี่ยก็มีสีหน้าประหลาดใจเว้ยแล้วก็เริ่มเหมือนกระซิบกระซาบกันสองคนเหมือนเพื่อนๆสนิทเราเห็นว่าเราเอาสาวมาด้วยแล้วเราเป็นสาวที่โดนคนทั้งโรงเรียนแกล้งอ่ะมันก็เริ่มซุบซิบซุบซิบกันเนาะจนนั่นแหละบรรยากาศตอนนั้นมันก็เลยอึดอัดขึ้นนิดหน่อยแต่ไม่มีใครสนทุกคนสนใจจะดูคุณลุงจมูกโตทำการเล่าเรื่องคุณลุงจมูกโตก็เล่าเรื่องเล่าเล่าเล่าจากตอนเดิมแหละที่เป็นเสียงเด็กซอกแซกซอกแซกคุยเล่นกันนึกภาพเด็กสิบคนนั่งอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็จะต้องมีเสียงคุยที่แบบจอแจเจียวจ้าวใช่ไหมแต่พอคุณลุงจมูกโตเริ่มเล่าปุ๊บทุกคนเงียบแล้วก็ตั้งใจฟังรวมถึงมิโยะจังที่มาครั้งแรกด้วยก็ตั้งใจฟังทุกคนนั่งเหงื่อไหลนั่งเช็ดหน้าเช็ดตาแต่สายตาทุกคนยังคงจับจ้องไปที่ละครกระดาษที่คุณลุงจมูกโตนั่งเปลี่ยนนั่งเล่าไปเรื่อยๆตัวของมิโยะจังปลาบปลื้มมากแววตาเป็นประกายแล้วก็แบบโอ้โหนี่คือคามิชิไบที่แบบสนุกที่สุดที่เขาเคยดูเลยอะตัวของคุณตาก็ยิ้มบอกใช่ไหมล่ะเนี่ยพวกเราอะติดตามคุณลุงแบบดูคุณลุงตั้งแต่วันแรกเลย ถ้ายังไงคราวหน้าจะมาแบบมาด้วยกันก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยจังหวะที่กำลังคุยกันสองคนระหว่างคุณตากับมิโยจังใช่ปะไอ้ทาเคชิกับมิโนรุที่ก่อนหน้านี้แบบกระซิบกระซาบเมาส์มอยกันอะไรเงี้ยก็เริ่มเข้ามาร่วมวงพูดคุยเพราะเห็นว่าเออว่ะมิโยจังไม่ใช่อย่างข่าวลือเว้ยไม่ใช่คนกรุงคนเมืองที่หยิ่งคุยยากเว้ยก็เป็นคนมีน้ำใจคุยเล่นได้เหมือนคนทั่วไปนี่หว่าทั้งสี่คนก็เลยมาเมาส์เล่นเมาส์คุยกันถกกันเกี่ยวกับเรื่องเล่าคามิชิไบที่เพิ่งฟังจบไปโหถ้าเป็นอย่างนั้นน่าจะดีนะถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะสนุกแน่เลยแล้วมันใช่อย่างนั้นหรือเปล่ามันใช่แบบนี้ไหมนะทุกคนคุยอย่างเฮฮาแบบสนุกสนานมากๆคุณลุงคามิชิไบคนนี้หลังจากจบการแสดงจะมีลักษณะนิสัยหนึ่งที่ทำให้เด็กติดมากกว่าเดิมก็คือคุณลุงจะชอบแจกของเล็กๆน้อยๆให้เด็กเสมอแบบกระดาษพับเอยของเล่นชิ้นเล็กๆที่มันราคาไม่แพงขนมลูกกวาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนั้นก็เหมือนเดิมคุณลุงคามิชิไบนะก็กำลังแจกเด็กคนนั้นทีคนนี้ทีคนนู้นทีเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยตามเดิมแต่วันนี้ตัวของพวกเขาสี่คนเนี่ยตัวคุณตาตัวทาเคชิมิโนรุแล้วก็มิโยจังไม่ได้เข้าไปร่วมด้วยเพราะกำลังถกกันเรื่องว่าเรื่องราวเนี่ยมันโหจะเป็นจริงได้แค่ไหนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เลยยืนดูอยู่ห่างๆซึ่งจังหวะที่คุณตาเห็นแล้วแหละว่าเออคุณลุงจมูกโตกำลังแจกของอยู่ก็ไม่ได้สนใจแต่แล้วมันมีเสียงตะโกนดังๆขึ้นมาว่าอย่าแตะต้องจมูกเด็ดขาดซึ่งตะโกนดังมากทุกคนก็หันฟับเลยเว้ยหันไปที่คุณลุงจมูกโตก็เห็นคุณลุงจมูกโตที่ปกติยิ้มแย้มใจดีและเล่าเรื่องสนุกอยู่ในลักษณะที่กำลังเกรี้ยวกราดเว้ยแล้วก็ผลักเด็กคนหนึ่งอะล้มก้นจ้ำเบ้ากับพื้นเลยพอเด็กคนหนึ่งล้มลงไปเด็กทุกคนก็ตกใจเนาะแล้วมันก็เงียบเลยเว้ยแล้วทุกคนก็ทำสีหน้างงๆว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วพอทุกคนมันงงมันก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรใช่ปะแล้วจู่ๆคุณตาก็กลับมายิ้มเว้ยแล้วก็เนี่ยโอเคนะเด็กๆเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยถ้าใครมาอีกนะเดี๋ยวคุณลุงจะมีของเล่นมาแจกแหละอย่าลืมมากันนะจะให้ของเล่นชิ้นพิเศษกับเฉพาะคนที่มาวันนี้เท่านั้นเข้าใจไหมเด็กๆจากคนที่โมโหเกรี้ยวกราดแบบฟึบแบบหน้ามือเป็นหลังมือภายในแบบเหมือนดีดนิ้วอะแบบโป๊ะแล้วคุณลุงก็กลับเป็นคุณลุงคนเดิมที่ใจดีเว้ยซึ่งเด็กทุกคนจากเดิมที่ตกใจที่เห็นเพื่อนคนหนึ่งโดนผลักก็โอเคทุกคนก็กลับมายิ้มแย้มร่าเริงปกติแล้วก็เริ่มหันไปสนใจเพื่อนคนที่ล้มว่าแบบเออไม่เป็นไรใช่ไหมลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาสิทุกคนก็สังเกตว่าโอเคไอเด็กคนนั้นอะแค่ล้มก้นจ้ำเบ้าไม่ได้มีแผลไม่ได้เป็นอะไรก็แยกย้ายกันไปเล่นตามปกติซึ่งตัวคุณตาเองที่ยืนดูเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยนะตั้งแต่ได้ยินคำว่าอย่าแตะต้องจมูกเด็ดขาดจนกระทั่งเห็นเด็กคนหนึ่งที่ล้มก้นจ้ำเบ้าไปจนถึงจุดที่คุณลุงจมูกโตพลิกกลับมาเป็นคนร่าเริงตามเดิมมันก็รู้สึกขนลุกแปลกๆเนาะแบบอืมก็แค่แตะจมูกปะวะทำไมต้องโมโหขนาดนั้นน่ะแต่โอเคทุกคนก็ช่างมันก็ก็ไม่มีอะไรก็ถือมันไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นจนเย็นวันนั้นก็จบลงทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านเข้านอนวันต่อมา ทุกคนก็กลับมารวมตัวกันสี่คนเหมือนเดิมแล้วก็คุยกันว่าเย็นเนี้ยเราจะไปดูคามิชิไบด้วยกันอีกเนาะแล้วใครจะเป็นคนได้ของเล่นนะอยากได้วะอยากไปดูแล้ววะอยากเลิกเรียนแล้วเมื่อไหร่จะเลิกเรียนวะแต่ลึกๆในใจมันยังคงคาใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนาะที่คุณตาแบบผลักเด็กคนหนึ่งล้มก้นจ้ำเบ้าเพียงเพราะแค่จับจมูกแต่ความอยากได้ของเล่นกับความสนุกของเรื่องเล่าอ่ะมันกลบความสงสัยไปหมดเลยเว้ยจนนั่นแหละเขาก็เรียนเรียนเรียนไปเรื่อยจนถึงเวลาเลิกเรียนซึ่งวันเนี้ยมันค่อนข้างจะโชคร้ายอย่างวันก่อนเป็นอากาศร้อนก็จริงแต่มันยังคงไปนั่งฟังได้แต่วันเนี้ยมันดันฝนตกคือมันบุ้มบุ้มเลยฟ้ามืดครึ้มพร้อมจะตกได้ตลอดเวลาเด็กหลายๆคนตัดสินใจที่จะกลับบ้านเพื่อจะไปเอาร่มก่อนก็นัดกันว่าเอางี้สามโมงเราเจอกันสวนสาธารณะนะทุกคนแยกย้ายไปเอาร่มของตัวเองกลับมากลุ่มแก๊งคุณตาสี่คนนัดกันไว้อย่างนี้ซึ่งพอคุณตากลับไปถึงบ้านแล้วก็เอาร่มกลับมา กลายเป็นว่ามันมีเพียงแค่เพื่อนเขาสามคนที่รออยู่แล้วที่สวนสาธารณะแล้วก็มีเด็กอีกสองคนที่เป็นเหมือนแก๊งอื่นที่ไม่ใช่แก๊งเขาสี่คนอยู่ด้วยกลายเป็นทั้งหมดตรงนั้นน่ะมีห้าคนไม่รวมคุณตานะพอเห็นห้าคนเนี้ยบวกคุณตาเป็นหกคนก็ได้ยินเสียงของคุณลุงจมูกโตพูดขึ้นมาว่าอ้าวเด็กๆขนมหวานราคาหนึ่งเยนซึ่งมันก็เป็นเรื่องประโยคปกติที่คุณลุงจมูกโตจะพูดเพื่อที่จะให้เด็กๆได้มาซื้อขนมก่อนที่จะไปนั่งดูคามิชิไบซึ่งตัวคุณลุงก็พูดว่าอ้าวมาซื้อขนมกันสิเด็กๆอะไรอย่างนี้ตัวของแก๊งคุณตาก็มองหน้ากันแล้วว่าเอาไงจะซื้อขนมอะไรบ้างวางแผนกันเสร็จปุ๊บแต่คุณตากลับคิดอีกเรื่องหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าวันนี้มีแค่หกคนแปลว่าโอกาสได้ของเล่นในแก๊งเราเนี่ยสี่ในหกเลยนะโอกาสที่แก๊งเราจะได้เนี่ยเยอะมากเลยนะหรือเพราะว่าฝนตกวะคนเลยไม่ยอมมาดูขนาดคุณตาบอกว่าจะแจกของเล่นนะเนี่ยซึ่งอันนี้คุณตาก็คุยกับเพื่อนๆเนาะแต่เพื่อนๆคนหนึ่งในกลุ่มเขาพูดขึ้นมาว่าไม่วะกูว่าไม่เกี่ยวกับฝนอะกูว่าน่าเป็นเรื่องที่คุณลุงมันดูน่ากลัวเว้ยทุกคนก็แบบเออวะก็จริงนะคุณลุงก็น่ากลัวจริงแต่เฮ้ยช่างมันมันแปลว่าโอกาสจะได้ของเล่นของพวกเราอะมากขึ้นทุกคนก็อ่ะโอเคจบตัดสินใจเดินไปซื้อขนมซื้ออะไรแล้วก็ไปนั่งที่รอฟังคามิชิไบของคุณลุงจมูกโตตัวคุณลุงจมูกโตก็ทำตามเดิมเอามาเริ่มกันเลยนะคุณลุงจมูกโตก็เริ่มเล่าเรื่องคามิชิไบเว้ยซึ่งแน่นอนเรื่องเล่าคามิชิไบของคุณลุงจมูกโตก็ยังคงสนุกเหมือนเดิมความสนุกของคามิชิไบคุณลุงจมูกโตเนี่ยมันสนุกมากจนเรียกได้ว่าแตกต่างจากคุณลุงที่เล่าคามิชิไบคนอื่นแบบเห็นได้ชัดเลยมันมีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นรสชาติของเรื่องเล่าไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอายแบบขนาดฝนตกยังทำให้ความสนุกมันลดลงไม่ได้เลยจนกระทั่งเรื่องราวของคุณลุงจมูกโตจบลงคุณลุงก็ประกาศว่าโอเควันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะซึ่งทุกคนก็ตบมือบอกโอ้โหสุดยอดมากเลยลุงวันนี้เรื่องราวสนุกมากทีเนี้ยแก๊งของคุณตาสี่คนก็ลุกขึ้นมาเหมือนเดิมถกกันเหมือนเดิมเรื่องของเรื่องราวในคามิชิไบมันต้องเป็นแบบนี้แน่นั่นนี่นู่นกันจนคุณตาเห็นว่าไอ้แก๊งสี่คนเนี่ยมันเอาอีกแล้วมันจับคุยกันออกแล้วใช่แล้วก็เลยแกล้งแซวว่าโห วันนี้พวกเธอสี่คนก็มาเหมือนเมื่อวานเลยนะอ่าตามสัญญานะตามสัญญาวันนี้พวกเนี่ยพวกหนูทั้งหมดเนี่ยหกคนไม่ใช่สิแค่สี่คนนี้จะได้ของขวัญเพราะว่าสองคนนั้นไม่ได้มาเมื่อวานตัวของพวกคุณตาก็เย้เอาเว้ยไปแค่แก๊งเราสี่คนจะได้ของเล่นเว้ยก็เลยถามคุณลุงว่าคุณลุงแล้วคนไหนจะได้ครับทั้งสี่คนก็ตื่นเต้นตื่นเต้นจนไอ้คุณลุงจมูกโตชี้ไปที่มิโยจังก็บอกเด็กผู้หญิงคนนั้นแหละจะเป็นคนได้ทุกคนก็อ้าเป็นมิโยจังนี่เองโอ้โหแต่ตัวมิโยจังแบบจริงเหรอฉันได้จริงเหรอแบบตื่นเต้นมากทุกคนก็หูดีใจด้วยนะมิโยจังเก่งมากเลยยินดีด้วยยินดีด้วยคุณลุงจมูกโตก็เลยบอกว่าโอเคหนูเป็นเด็กที่ถูกเลือกหนูจะเป็นคนได้รับของขวัญฉะนั้นเดี๋ยวไปเอาของขวัญที่บ้านลุงกันแล้วก็ลุงจะมีของสำหรับทุกคนในแก๊งนี้ด้วยนะเดี๋ยวจะให้มิโยจังเป็นคนเลือกมาให้ซึ่งตัวทุกคนก็แบบเย้ดีใจจังเลยมิโยจังเลือกให้เราด้วยนะเลือกให้เราด้วยทุกคนคาดหวังมากว่ามิโยจังจะเลือกของแบบที่เขาถูกใจมาให้ได้จากคุณลุงจมูกโตเด็กทั้งสามคนก็เลย bye bye มิโยจังไปกับลุงดีๆนะเลือกของมาให้ถูกใจเราด้วยล่ะเราจะรออยู่นี่นะรีบไปรีบกลับมาล่ะตัวคุณลุงจมูกโตก็เดินทะลุหลังสวนสาธารณะไปกับมิโยจังซึ่งด้านหลังสวนสาธารณะเนี่ยมันมีภูเขาเล็กๆอยู่ลูกหนึ่งทุกคนก็เลยโอเคไม่ได้สนใจคิดว่ามิโยจังไปเลือกของขวัญกับคุณลุงจมูกโตจนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงมิโยจังก็ยังไม่กลับมาเว้ยทั้งสามคนยังคงรออยู่ที่สวนสาธารณะด้วยความคาดหวังแต่ไม่เห็นวี่แววของมิโยจังเลยซึ่งพวกเขาสามคนก็เลยมองว่าเอ๊ะหรือมิโยจังล้มหรือเปล่านะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าอะไรไปเราไปลองเดินหาเดินตามหาดูกันจนถึงเวลาเคอร์ฟิวที่เด็กๆทุกคนต้องกลับบ้านละคือพ่อแม่ตั้งกฎกันไว้ในสมัยนั้นว่าเวลาประมาณเนี้ยให้กลับบ้านนะทุกคนก็เลยมองหน้ากันว่าสงสัยมิโยจังน่าจะได้ของขวัญแล้วแหละก็เลยแอบกลับบ้านไปก่อนมั้งหรือยังไงหรือมิโยจังจะเอามาให้เราที่โรงเรียนพรุ่งนี้แหละเราแยกย้ายกลับบ้านก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอมิโยจังที่โรงเรียนพรุ่งนี้ทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านคืนนั้นเองเวลาประมาณสองทุ่มตัวคุณตากำลังอยู่ที่บ้านเนาะนั่งทำการบ้งการบ้านนั่งเล่นนั่งอะไรไปเรื่อยคุณแม่ของคุณตาก็ได้เข้ามาถามตัวของคุณตาว่าลูกลูกรู้จักเด็กผู้หญิงที่ชื่อมิโยจังไหมเนี่ยตอนเนี้ยเด็กหญิงที่ชื่อมิโยจังเนี่ยยังไม่กลับบ้านเลยนะซึ่งตอนนั้นเองหัวใจคุณตาตกไปอยู่ตะตุ่มเลยเว้ยคุณตาหน้าซีดเลยเพราะคุณตารู้แล้วว่าตัวเองกำลังเข้าไปพัวพันกับเรื่องใหญ่ละคุณตาก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่ฟังเกี่ยวกับคุณลุงจมูกโตเรื่องเกี่ยวกับคามิชิไบหรือเหตุการณ์ที่จะมีการได้รับของขวัญหนึ่งคนจากการสุ่มของคุณลุงว่าใครเป็นแฟนคลับที่มาฟังบ่อยๆจะได้รับของขวัญไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอตัวคุณพ่อคุณแม่เขาได้ยินเรื่องราวจากคุณตาเนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางไปสถานีตำรวจทันทีแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับคุณลุงคามิชิไบหรือคุณลุงจมูกโตให้แก่ตำรวจฟังกลายเป็นคุณตาโดนสอบสวนโดยตำรวจทันทีว่าคุณลุงคนนั้นน่ะเริ่มมาที่สวนนี้แต่เมื่อไหร่เด็กแถวเนี้ยมีใครบ้างที่รู้จักกับคุณลุงแล้วแบบชอบมาฟังเรื่องราวของคุณลุงคุณลุงสูงประมาณเท่าไหร่อายุประมาณเท่าไหร่พอจะจำรูปพรรณสันฐานได้ไหมซึ่งนั่นแหละตัวของคุณตาก็ได้ให้ข้อมูลทั้งหมดไป รวมๆแล้วนะเด็กที่น่าจะรู้จักคุณลุงจมูกโตเนี่ยมีมากถึงห้าสิบคนแต่จนแล้วจนรอดสุดท้ายอ่ะก็ไม่สามารถหาตัวมิโยะจังแล้วก็คุณลุงจมูกโตได้เว้ยและหลังจากเหตุการณ์เนี้ยทางโรงเรียนประถมอ่ะประกาศห้ามใช้สวนสาธารณะแห่งเนี้ยที่คุณลุงจมูกโตที่จะมาเล่าเรื่องคามิชิไบเนี่ยห้ามใช้เลยเว้ยงดใช้ยาวๆเลยและตั้งกฎมาว่าการไปกลับโรงเรียนให้เปลี่ยนเป็นระบบเดินทางไปกลับแบบกลุ่มเช่นแบบบ้านอยู่โซนนี้ก็จับกลุ่มกันไปสิบคนเจ็ดคนห้าคนกลับไปทางเดียวกันห้ามกลับคนเดียวเด็ดขาดและไม่นานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและตำรวจก็มาคอยลาดตระเวนทุกพื้นที่และเจอกับหลักฐานเป็นเพียงแค่รองเท้าของมิโยจังหนึ่งข้างที่บริเวณหลังเขาหลังสวนสาธารณะจบครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ subscribe รบกวน subscribe ให้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับหรือแค่เข้ามาดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับอย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอเดี๋ยวทำใจไม่ได้